สวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้จะมาพูดถึงเนื้อหาของเกม MonsterHunterwilds ตอนนี้ตัวเกมได้มีอัปเดต event และก็คอนเทนต์ต่างๆที่เพิ่มเข้ามาในเกม ไม่ว่าจะเป็นมอนส้มตัวใหม่ Arch Temper Nudra แล้วก็ชุดของสวมใส่ที่ได้จาก event quest เทศกาล Dream Spell หรือก็คือเทศกาลในธีมมอนฮาโลวีนนั่นแหละครับ งั้นอันดับแรกเราไปดูกันก่อนว่าในเทศกาลมี quest อะไรให้เราได้ตีบ้าง ในหน้าต่าง event quest อันแรกที่เราจะได้เห็นเลยก็คือ quest มอนส้ม Arch Temper Nudra จะเป็น quest ระดับ 9 ดาว ชื่อ quest Because Your Shadow Flame มีเงื่อนไขก่อนจะลงได้มีแค่ Hunter Rank ถึง 100 ขึ้นไปก็จะสามารถลงได้แล้วครับ รอบนี้ก็น่าจะเหมือนกับมอนส้มตัวที่ผ่านๆมาเลยครับ ตัว quest จะให้เราลงไปจัดการนูดราส้มเพื่อ drop item ที่ใช้สำหรับ craft ชุดแกมมา โดยผมก็ได้ไปลองเล่นมาดูแล้ว ความคิดเห็นส่วนตัวรู้สึกว่ามอนส้มตัวนี้เป็นตัวที่ 3 หลังจากเรดาแล้วก็อุดูน่าส้มที่ผ่านมา รู้สึกว่านูดราจะค่อนข้างจัดการง่ายที่สุดจาก monster ทั้ง 3 ตัว อาจจะเป็นเพราะความถนัดในการรับมือส่วนตัวก็เป็นไปได้ บางคนอาจจะรู้สึกว่ายากหรือบางอาจจะรู้สึกว่าง่ายกว่าตัวก่อน ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน แล้วถ้าเกิดพูดถึงท่าใหม่หรือท่าที่ปรับเพิ่มเข้ามาของนูดาส้ม ซึ่งถ้าจำไม่ผิดหรือถ้าจำผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่สังเกตได้ชัดๆเลยก็คือท่าที่ปกติเขาจะยกตัวขึ้นแล้วค่อยๆพ่นไฟเทลงบนพื้น พอเป็นเวอร์ชัน Arc Temp เขาจะยกตัวแล้วก็พ่นน้ำมันลงมาก่อน แล้วค่อยจุดไฟพร้อมกับดีดตัวไปด้านหลัง แล้วก็ท่าหมุนตัวที่เขาจะง้างหนวดรอบตัวและหมุนทำ damage จะ add การโจมตีธาตุไฟเพิ่มเติมเข้ามาด้วย ส่วนท่าอื่นที่คล้ายๆเดิมครับ บางท่าก็จะใช้หนวดฟาดมาตรงๆ ตรงปลายหนวดก็จะมีแสงบอกก่อนการโจมตี ดูเหมือนจะหลบง่ายนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำ damage จนลืมหลบลืมดูเลือดตัวเองแบบผม โดนไปทีนึงก็มีนอนแมวได้เหมือนกัน เพราะว่าในหลายๆท่าการโจมตีของเขาจะปล่อยพื้นไฟทิ้งไว้บนพื้น คอย burn เลือดเราออกอยู่เรื่อยๆ พอโดนท่าอื่นรวมเข้าไปด้วยก็อาจจะนอนแมวได้แบบง่ายๆ โดยรวมของ Arc Temp Nudra ก็จะประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมไปลองตีกันดูได้ พอจบ quest เราก็จะได้เป็นตั๋ว Nudra Certificate Gamma ใช้เป็นส่วนผสมในการ craft ชุดของ Arc Temp Nudra ในส่วนของชุด Gamma Arc Temp Nudra ภาพรวมของสกิลที่ได้มาจากชุดเซตนี้หลักๆ ก็จะเป็นสกิล Resistment ที่เลเวล 5 แล้วก็สกิล Burst ที่เลเวล 5 ตรงส่วนหมวกจะได้เป็นสกิล Burst เลเวล 3 พร้อมกับสล็อตสกิลเลเวล 1 อีก 3 ช่อง ไว้ใส่ gem พวก Speed Eating หรือ Quick Sheet ได้แบบเต็มพอดี ต่อมาตรงส่วนเสื้อ สกิลที่ติดมาจะเป็นสกิล Counter Strike อยู่ที่เลเวล 2 แถมยังได้เป็นช่องใส่ gem เลเวล 3 มาอีก 2 สล็อต ส่วนถุงมือจะได้เป็นสกิล Resistment อยู่ที่เลเวล 3 มีช่องใส่ gem เป็นช่องใส่ gem เลเวล 3 1 ช่อง ช่องใส่ gem เลเวล 1 อีก 2 ช่อง ต่อไปจะเป็นส่วนของกางเกงครับ ส่วนนี้จะได้เป็นสกิล Burst Level 2 แล้วก็สกิล Ambush Level 1 ส่วนช่องใส่ gem ก็จะได้แค่ช่องใส่ gem Level 2 มาแค่ 1 ช่องเท่านั้นเอง สุดท้ายจะเป็นส่วนของรองเท้า รองเท้าจะได้เป็นสกิล Speed Eating ที่ Level 3 สกิล Resistment อยู่ที่ Level 2 แล้วก็สกิล Counter Strike อีก1 Level พร้อมกับช่องใส่ gem Level 2 อีก 1 ช่องครับ ส่วนเซตสกิลที่ได้จากชุดนี้ก็จะเหมือนกับตัวปกติเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ 2 หรือ 4 ชิ้นขึ้นไปก็จะได้เป็นสกิล Bad Blood คำอธิบายเมื่อสกิล Resistment ทำงานอยู่สกิล Bad Blood ก็จะยิ่งทำให้เราสร้าง damage เพิ่มเติมเข้าไปอีก การทำงานก็ให้สังเกตตอนที่เรามีหลอดเลือดสีแดงครับ ตอนที่มีหลอดเลือดสีแดงเนี่ยเราก็จะได้ damage เพิ่มจากสกิล Resistment บวกกับการทำงานควบคู่กับสกิล Bad Blood ก็จะยิ่งช่วยเพิ่ม damage ให้เข้าไปอีก ซึ่งรู้สึกว่าสกิลของชุดตรงส่วนหมวกกับกางเกงเนี่ยค่อนข้างดีเลยครับ น่าจะเอาไป Mix and Match กับชุดเซตอื่นได้ ยังไงก็ลองไปจัดเซตกันดูนะครับ แล้วก็ยังมีให้ใช้ตั๋ว Nura Certificate Gamma อัปเกรดสร้อยเครื่องประดับสกิล Ambush แล้วก็ Resistment อีกด้วย และแน่นอนว่ามีชุดของ Palico ให้ craft เป็นชุดน้องหมึกอีกด้วย ของไอเทมให้ craft จากการตี Arch Temp Nura ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการจะ craft เก็บไว้ทั้งหมด การใช้ Nura Certificate Gamma จะใช้ทั้งหมดเป็นชุด Hunter Gamma ครบเซตใช้อยู่ที่ 5 ใบ craft ของทั้ง 2 เพศเลยก็จะใช้เป็น 10 ใบ ใช้ในการอัปเกรดเครื่องประดับสกิล Ambush อีก 3 ใบ สกิล Resistment อีก 3 ใบ และถ้าเกิดว่าใช้ craft อุปกรณ์ Palico ก็จะใช้อีก 3 ใบ รวมกันทั้งหมดก็จะใช้เป็น Nura Certificate Gamma อยู่ที่ 14 ใบ ไม่ก็ 19 ใบ ถ้าเกิดว่า craft ชุด Hunter ด้วย ต่อมาจะเป็น quest ในส่วนของคอนเทนต์เทศกาล event Dream Spell ครับ quest แรกคือ That Won't Faze Me ตัว quest จะให้เราไปล่า Temper Gypceros โดยแค่ผู้เล่นมี Hunter Rank 41 ขึ้นไปก็จะสามารถลงได้แล้วครับ ส่วนไอเทมที่ได้จาก quest ก็จะเป็น Dream Spell Catalog ใช้เป็นส่วนผสมในการ craft ชุด ที่จะเป็นชุด Gridon Mask และก็ชุด Gridon Backpack ที่จะใช้อย่างละ 1 ใบ รวมกันเป็น 2 ใบ อีกอย่างที่จะใช้ตัวนี้ครับเลยก็คือเครื่องประดับส่วนหัวจะเป็นแว่นตาครับ มีอยู่ 2 แบบให้เลือก ใช้เป็น Dream Spell Catalog เหมือนกัน แต่ใช้เป็น 2 ใบแทน ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ craft ทั้งหมดทั้งชุดและก็เครื่องประดับส่วนหัว ก็ได้ใช้เป็น Dream Spell Catalog รวมกันทั้งหมดเป็น 6 ใบพอดี Quest Hirabami Harvest ตัว quest นี้จะให้เราไปจัดการฮิราบามิพร้อมกัน 3 ตัว แค่ Hunter Rank ของผู้เล่นถึง 9 ขึ้นไปก็จะสามารถเล่นได้แล้วครับ ของรางวัลที่ได้จาก quest นี้ก็จะเป็นตั๋ว Harvest Ticket ตัวตั๋ว Harvest Ticket ก็จะใช้เป็นส่วนผสมในการ craft ชุดของ Hunter ในธีมฮาโลวีน หน้าตาก็จะคุ้นๆมาจากภาค World แต่ละส่วนก็จะใช้ Harvest Ticket อย่างละ 1 ใบ รวมกันเป็น 5 ใบ มีแยกเพศด้วยนะครับ และก็แน่นอนว่ามีให้ craft ชุดของ Palico จะใช้เป็นอีก 3 ใบ รวมๆกัน Harvest Ticket ทั้งหมดก็จะใช้เป็น 13 ใบครับ ถ้าเกิดว่าเขา craft ชุดทั้งเพศชายและก็เพศหญิงทั้งหมด event quest สุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น quest Ultimate Berserker ครับ ตัว event quest ตัวนี้จะให้เราไปจัดการ Guardian Flugel Algernon ระดับ 9 ดาวครับ เงื่อนไขของการลงก็มีแค่ Hunter Rank 100 ขึ้นไปเช่นกัน ของรางวัลที่ได้ก็จะเป็นการสุ่มสร้อย Glowing Stone ไว้ฟาร์มสร้อยหา build ที่ต้องการได้ และก็ event quest อื่นๆก็จะเป็น quest ที่วนกลับมาให้ผู้เล่นที่ไม่ทันใน event บางอัน ได้เก็บตกฟาร์มของจาก quest ให้ครบได้ ส่วนสุดท้ายครับจะเป็นชุดประจำเทศกาล Dream Walker ชุดนี้จะใช้ตั๋ว Dream Spell Ticket ในการ craft ซึ่งถ้าเกิดว่าเราถามว่าจะหาตั๋วนี้ได้จากไหน อันดับแรกที่ได้เลยก็คือได้มาจากการล็อกอินโบนัสรายวันครับ ได้มาก่อนเลย 1 ใบ ถ้าเกิดว่าเราจะหาเพิ่มก็จะสามารถหาเพิ่มได้จาก Bounty Quest รายวัน วันหนึ่งก็จะได้มาเพิ่มอีก 4 ใบครับ ก็จะครบ 5 ใบสำหรับทำชุดเซตพอดี และถ้าเกิดว่าเราใส่ชุดนี้ไปเล่นในเกมหลังจบ quest เราก็จะมีโอกาสได้รับของรางวัลเพิ่มเติมจาก quest ด้วย เพราะว่าสกิลที่ติดมากับชุดก็จะเป็นสกิล Dream Spell Prayer แล้วก็สกิล Festival Spirit สกิลแรกก็จะตามนั้นเลยครับ จะได้เป็นของรางวัลเพิ่มเติมหลังจบ quest ถ้าเกิดว่าใส่ 4 ชิ้นก็จะได้ damage เพิ่มเติมมาด้วย ส่วนสกิลของ Festival Spirit จะทำให้เราสามารถแล่ monster ได้เพิ่มอีกหนึ่งครั้งหลังจบ quest ซึ่งเราจะใช้ตั๋ว Dream Spell Ticket ครับชุด Hunter จะใช้ส่วนละ 1 ใบ รวมชายหญิงก็จะเป็น 10 ใบพอดี ใช้ craft ชุด Palico อีก 2 ใบ รวมกันก็จะใช้ตั๋ว Dream Spell Ticket ทั้งหมดเป็น 12 ใบ ก็จะได้ของครบแล้วครับ ส่วน Add-on DLC Pack เพิ่มเติมก็จะมีมาขายด้วยเช่นกัน จะเป็นชุด Alma แล้วก็ชุด Eric แล้วก็สติกเกอร์ท่า pose ในธีมแม่มดฮาโลวีนด้วยครับ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดแล้วของอัปเดตประจำเดือนในเทศกาล Dream Spell แล้วก็มอนส้มตัวที่ 3 ระหว่างนี้ก็ฟาร์มของเล่นกันชิวๆไปก่อน เตรียมตัวสำหรับการอัปเดตใหม่ที่กำลังจะมา รอเจอกับ Elder Dragon ตัวแรกในภาค Wild ได้เลยครับ โอเคครับ สุดท้ายถ้าคิดว่าเนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ